ลองคิดสภาพว่าเราเป็นคนที่จ่ายเงินราวๆ 5,000 กว่าบาทเนี่ยกับแผ่นรองเมาส์กระจกนะครับที่ใช้ waifu อนิเมะน่ารักน่ารักมาล่อใช่ไหมหรืออีกแผ่นนะครับที่เป็นกระจกเหมือนกันเลยแต่เขาบอกว่าแม่ง limited ว่ะ 4,000 กว่าบาทคุณจะไม่ซื้อได้หรอหมดแล้วหมดเลยนะ <laughs> ผมเองซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยถ้าเราจะจ่ายเงิน 4,000 หรือ 5,000 กว่าบาทกับแผ่นรองเมาส์สักหนึ่งตัวเนี่ยไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนก็แล้วแต่อันนี้คือพูดแบบไม่ได้มีเรื่องการเงินส่วนตัวมาเกี่ยวอะไรนะถือว่าโคตรจะแพงเลยทุกคนแบบแพงชิบหายอ่ะ <laughs> แล้วทีนี้ทุกคนก็คงสงสัยใช่ไหมว่ามันมีตัวไหนบ้างที่แบบควรค่าจะซื้อเหมาะสมกับราคาแล้วก็คุณภาพดีใช่ไหมก็ ตัวนี้ตัวเดียวเลยเว้ยทุกคน Singularity by Tekkusai นะครับแผ่นกระจกที่ราคาเพียงแค่ 1,990 บาทนะครับแต่ว่าเป็นแผ่นกระจกที่ดีมากๆเว้ยถามว่าดีแค่ไหนผมจะไม่พูดเองแล้วกันเดี๋ยวผมจะแปะส่วนหนึ่งที่แบบมีลูกเพจผมแล้วก็คนที่ติดตามผมมาเมนไว้นะครับว่ามันดีแค่ไหนอันนี้ไม่ได้พูดเองนะ พวกเขาเป็นคนพูดล้วนๆเลยนะครับเพราะงั้นผมได้ลองใช้มามัน ไม่ถึง1อาทิตย์อะผมรัดให้ทุกคิวไว้ทุกคนเพราะว่ามันน่าสนใจมากๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าหมด Founder Edition ไปแล้วเนี่ยราคาจะสูงขึ้นแล้วนะครับไปดูกันคือถามว่าไอแผ่นตัวนี้เนี่ยมันบ้าแค่ไหนใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะร้าน Mouse Innovation เนี่ยนำแผ่นตัวนี้เข้ามาประมาณ500แผ่นนะครับแต่ว่าณวันที่อัดณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูพร้อมกันทุกคนเลยว่า มันเหลืออยู่กี่แผ่นนะครับจาก500แผ่นทุกคนตอนนี้ เหลือแค่ประมาณ10แผ่นเท่านั้นเว้ย10แผ่นนะครับจากใน Shopee นะผมไม่รู้ว่าเขามีแบบส่วนตัวอีกไหมนะครับแต่ว่าจาก500แผ่นเหลือ10แผ่นในเวลาประมาณเดือนกว่าๆแม่งแบบ crazy แม่งโคตรบ้าเว้ยทุกคน <laughs> ซึ่งในราคานี้เนี่ยคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าในตัวกล่องอ่ะไม่มีอะไรเลยเว้ยนอกจากกล่องอันนี้นะครับแล้วก็ตัวแผ่นเนาะไม่ได้มีฟีดแถมให้ไม่ได้มีผ้าแถมมาให้นะครับแล้วก็เขาจะมาในขนาดเดียวเลยนะครับกว้าง490สูง420เนาะแล้วก็หนาที่ประมาณ3มิลลิเมตรนะครับก็เป็นไซส์มาตรฐานของ XL ของ Artisan แหละพื้นที่การใช้งานมากพอแน่นอนนะครับซึ่งลวดลายเนี่ยก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็จะเป็นแนวแบบเปิด portal อะไรอย่างนี้เนาะแบบเหมือนหมอแปลกเวอร์ชันแบบการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวลายเนี่ยก็ไม่ได้คมชัดอะไรมากนะครับเพราะว่าตัวแผ่นอะมันยังมีความหนาอยู่เว้ยถ้าคุณได้มันไปอะเนาะแล้วคุณแบบมองมันไปใกล้ๆเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าไอ้ top layer ที่เป็นกระจกอะกับตัวลวดลายอะมันอยู่ห่างกันมากเลยเว้ยเพราะงั้นเรื่องของความหนาของแผ่นแล้วก็เรื่องของแบบลวดลายเนี่ยผมว่า so so เว้ยทุกคนเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ลวดลายแต่เป็นเรื่องของพื้นผิวของเขานะครับซึ่งเรื่องโดยรวมนะแบบ texture พื้นผิวความเร็วอะไรอย่างนี้เนี่ยหลายคนนะเขายกให้มันเป็นแบบ budget Kazemi ใช่ไหมซึ่งก็ใช่แหละมันก็มีความคล้ายอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมนะผมว่านี่คือ budget Wallhack SP-004 เว้ยหรือว่าจะพูดว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างไอ้2ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลูบไปอ่ะเราจะยังได้ความ smooth ของแบบ Kazemi อยู่มัน smooth กว่าแผ่นแบบของตัว Wallhack นะทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตไปที่ตัวผิวกระจกจริงๆเนี่ยมันจะมีความ grainy มันจะมีความแบบขรุขระของผิวกระจกเนาะที่แบบให้เซ็นเซอร์มันอ่านนะครับซึ่งไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับ Wallhack SP-004 มากกว่า Kazemi อ่ะมันจะ smooth กว่าตัวนี้นะครับถ้าพูดกันโดยรวมเนาะเพราะงั้นเวลาเราเอาแบบ เมาส์เราเลื่อนลงไปเนี่ยมันจะมีเสียงที่ดังกว่าพวกแบบ Kazemi แน่นอนนะครับอย่างอันนี้เนี่ยคือแบบ Black Fox เนาะทุกคนก็เนี่ยมันก็ยังมีเสียงอยู่เว้ยไม่ได้เป็นแผ่นที่เงียบอะไรนะครับซึ่งความเร็วเนี่ยมันจะเร็วกว่า Kazemi นิดนึงแต่ก็จะไม่เร็วเท่า Wallhack SP-004 นะครับซึ่งหลายคนอ่ะอาจจะพูดว่าแผ่นกระจกมันอาจจะแบบเร็วเหมือนกันหมดใช่ไหม แต่ไม่ไปทุกคน <laughs> ถ้าเกิดคุณลองมาเยอะพอนะครับคุณลองแผ่นสมัยใหม่มาเยอะพอ ไม่มีทางเลยที่คุณจะพูดว่าแผ่นกระจกเหมือนกันหมดมันมีความแตกต่างกันแบบแทบจะทุกแผ่นเลยนะครับตัวนี้คือแผ่น balance ที่ ไปในทางเร็วนิดนึงแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยใช้แผ่นกระจกมาเลยตัวนี้เป็นตัวแรกอ่ะมันเป็นจุดที่ดีแล้วกันมันไม่ช้าไปจนถึงทำให้แบบคุณรู้สึกว่า มันมีความใกล้เคียงกับแผ่นผ้ามันอันนี้คือแผ่นกระจกอ่ะมันไม่ควรจะมีความใกล้เคียงแผ่นผ้าอยู่แล้วเว้ยแล้วก็มันไม่ได้เร็วเกินไปนะครับจนแบบทำให้คุณแบบปรับตัวไม่ได้ทำให้คุณท้อแท้ในการเล่นเนาะตัวนี้มันคือตรงกลางที่เอนไปทางเร็วแบบ เนี่ยแบบนิดนึงจริงๆเท่านั้นเว้ยซึ่งผมรู้สึกว่าแผ่นกระจกตัวนี้เนี่ยถึงแม้มันจะ balance ก็แล้วแต่มันมีความแบบไม่ได้เร็วเกินไปก็แล้วแต่ปกติผมก็ชอบแผ่นกระจกที่เร็วใช่ไหมตัวนี้ไม่ได้เร็วมากแต่ว่าเพราะว่าผิวกระจกมันเป็นความหยาบๆเป็นความ raw อย่างนี้เนี่ยผมเลยชอบเว้ยมันมี textural feedback นะครับเวลาผมแบบขยับเมาส์อะไรอย่างนี้นะผมรู้ถึงแบบทุกการเคลื่อนไหวของแบบ feet เมาส์ของผมอ่ะมันมี texture ที่ชัดเจนมากๆนะครับเพราะงั้นเวลาผมแบบจะขยับจะสะบัดอะไรอย่างนี้นะผมสามารถหยุดได้แบบที่ใจผมต้องการเว้ยซึ่งถ้าเกิดเป็นแผ่นแบบ smooth พวกแบบ Hana หรือว่าอะไรนะมินามิหรือว่าแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบกระจก control น่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมไม่เคยแนะนำทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดทุกคนดูผมมาเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วกันสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่มองหากระจกที่มีแรงหยุดนะครับตัวนี้ให้แรงหยุดได้ที่เห็นได้ชัดเจนเลยเว้ยเนี่ยผมสะบัดแบบ เขาเรียกว่าโยนเมาส์ไปนะครับมันมีแรงหยุดที่แบบผมรู้สึกได้เวลาผมขยับด้วยมือผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกได้ว่ามันมีแรงหยุดเว้ยเพราะงั้นถือว่าโอเคนะครับแรงหยุดกำลังดีแต่ว่าเรื่องของ dynamic friction อะไรอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะจนเกินไปทำให้มันแบบ muddy หรือว่าฝืดจนกลายเป็นกระจก control นั่นเองซึ่งผม happy กับตัวนี้มากซึ่งหลายคนก็น่าจะพิสูจน์ด้วยตัวเองไปแล้วนะครับซึ่งถ้าถามว่าผมชอบตัว Singularity เนี่ยมากกว่าเจ้าตัว The Guardian หรือว่า The Beast ไหมก็คงตอบว่าไม่นะครับแต่ถามว่าความ similar นะทุกคนความใกล้เคียงพื้นผิวของตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมันโคตรจะใกล้เคียงกันมากเลยเว้ยอาจจะเพราะว่ามันเป็น uncoat เหมือนกันมันจะดิบๆมันจะ raw ๆเหมือนกันผิวอะคล้ายกันเลยแต่ว่า The Beast อะจะแบบดูดแขนน้อยกว่าตัวนี้เนี่ยมันยังมีความดูดแขนอยู่นิดนึงเว้ยถ้าเกิดห้องคุณชื้นจริงๆเนี่ยผมว่ายังไงคุณก็ต้องใช้ปลอกแขนอยู่ดีนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมได้ลอง test มา ที่เห็นอยู่ใน hand cam อะผมก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมมันก็โอเคนะแต่อันนี้คือการเปิดแอร์ในห้องผมนะครับมันไม่ได้ชื้นเว้ยซึ่งผมจะสรุปเรื่องของความเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับเทียบกับตัวแผ่นตัวอื่นเนาะเอาช้าสุดของผมเนี่ยในใจนะคือแบบ Raid Cosmic V2 เว้ยที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอันนั้นนะคือช้าทุกคนช้ามากเว้ย ขึ้นมาหน่อยนะก็จะเป็น Kazemi เนาะเกือบจะ balance แล้วแต่ก็ไม่ได้ถือว่า balance มากนะครับเร็วขึ้นมาจาก Kazemi นิดนึงเนี่ยก็คือ Singularity ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น Wallhack SP-004 เนาะแล้วก็เร็วที่สุดเนี่ยก็คือ The Beast หรือว่า The Guardian by Tekkusai นั่นเองทุกคน แต่ว่า drawback อย่างหนึ่งนะครับ หรือว่าข้อสังเกตเนาะก็คือเรื่องของฐานอะ่ะ มันเป็น full silicone base ก็จริงเว้ย แต่ว่าผมเห็นหลายคนแล้วนะ ที่เกิดแบบใช้กับโต๊ะอีเกียแล้วมันแบบค่อนข้างที่จะ slippery ถ้าเกิดว่าคุณออกแรงผลักมันนะเนาะแต่ว่าผมก็ลองแล้วโต๊ะอีเกียเหมือนกัน มันลื่นก็จริงเว้ยแต่ต้องออกแรงเยอะพอสมควรมันถึงจะเลื่อนนะครับ เพราะงั้นการใช้งานปกติแบบแค่ขยับเมาส์อ่ะผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเอาแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนสบายใจได้เลยนะครับ LOD เนี่ยหรือว่า Lift Off Distance นะ ไม่ว่าผมจะลองที่ 0.7 มิลลิเมตร 1มิลลิเมตรหรือ 2มิลลิเมตรเนี่ยของเมาส์หลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานเจ้าตัวนี้เลยเว้ย คือแบบแผ่นกระจกบางตัวมันจะมีปัญหาเรื่องของแบบ LOD ของเมาส์ที่มันแตกต่างกันไปเนาะ ตัวนี้ใช้ไปเถอะทุกคนมีแบบใช้งานได้หมดนะครับ ซึ่งสรุปแล้วนะครับผมจะพูดแบบสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันนะ คุณสามารถได้ผิวนะครับของ Wallhack SP-004 นะ แต่ว่าได้ความสามารถของแบบความเป็นความ smooth ของ Kazemi แล้วก็ความ control ของ Kazemi อ่ะหรือว่าจะเรียกว่าแผ่นกระจก balance ก็ได้ ในราคา 1,990 บาทเว้ย ซึ่ง ผมไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้ทุกคนแบบคุณควรจะลองเองอะ่ะ มันแบบเข้าถึงได้ง่ายมากๆ แล้วก็ซื้อไปอ่ะหลายคนเขาก็happy มากๆแล้วนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังเป็น Founder Edition อยู่นะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ประมาณ 10 กว่าแผ่น หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นแล้วก็ได้ ตอนที่ผมลงคลิปนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดมันหมดแล้วเนี่ย มันจะมีออกมาใหม่เหมือนกัน แต่มันจะเป็น Edition ใหม่ไม่ใช่ Founder นะ ราคามันจะสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็น 2,000 กลางๆอะไรประมาณนี้มั้ง ซึ่งถ้าเกิดทุกคนยังอยากได้ราคานี้อยู่1,900ใช้โค้ดแล้วแบบต่ำกว่านี้ก็ควรจะซื้อนะตอนนี้นะทุกคน เอ้ไปช็อปกันได้ อย่าช้าเว้ย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ